บพี่น้องครับผมวันนี้ก็วันที่สิบสี่ของการซ้อมแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปหลายเพลงเลยครับ นี่ เจ็ดแปดบ่แม่นแปดเพลง ถือว่าสิบเพลงแหละครับผมสิบสี่ สิบสี่วันนะครับผมเราก็ เวลาก็จั่นจ้อม่อเข้ามาเรื่อยนะครับผม ซ้อมแล้วก็ช่วงนี้ก็ซ้อมโชว์ใหญ่นะครับเป็นโชว์ใหญ่ อลังการบักคัก คันพี่น้องได้เห็นนี่ เป็นจั่ง โอ้ ว้าวเลยล่ะ ขนาดบ่ทันได้ใส่ชุดใส่ฉากเด้อครับพี่น้อง พากันซ้อม ซ้อมกันอยู่นี่นี่ ก็ยังพากันขนลุกนะครับ <laughs> เป็นตาเบิ่งอะนะครับ แล้วก็หัวหน้าเพิ่นก็ลงทุน จ้างครู จ้างครูที่เพิ่น อ่า แข่งเคยเฮ็ดทีมแข่งชิงช้าสวรรค์ ชนะมาเฮ็ดพร้อมนะครับผม แล้วก็หลายหลายครูครับผมที่ ระดับต้นต้นของวงการหมอลำแล้วก็ระดับประเทศนะครับผม นี่แล้วก็ตอนนี้ มีแจกน้ำครับมีแจกน้ำ คนละแก้วพี่น้อง อืม
โกโก้กับชาไทยนะคะ
อือฮึ น้ำกินข้าวพี่น้อง วันนี้ครูนัดสองทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครับ อีกนิดนึง เออมาเฮ็ดเหี้ยคักแท้
เฮ็ดเฮียโพดผู้ใด
<laughs>
แล่นพากันแล่นต่ำ
บ่แม่นเลาตักเหี่ยบ่
อืม
บ่เด็กน้อยเขาเห็น
หาข้าวกินกันพี่น้อง อืม อืมแซ่บแซ่บ กินข้าวแล้วนี่ ได้แซ่บบ่
แต่ความเบิ้ลแล้วเนี่ย
<laughs>
สงสัยต้องเบิ้ลแน่นอนเลยเนี่ย
นี่ <laughs> เพิ่นให้อันเดียวเนาะ <laughs>
เอาเหรอ ในกรณีที่เหลือล่ะคะ
อะไร
ในกรณีที่เหลือล่ะคะเพราะมันเหลือเป็นร้อยเลย
เหลือเป็นร้อยเขาก็เก็บไว้ไงเขาแจกคนละแก้ว
โอ้ย
เอา
ก็จะกินไข่มุกดู หืม มากินไข่มุกอ่ะ
ไข่มุกใส่มันมี
มี
เออ
ของมึงก็มีคือกันนั่นตั่ว
อ่ะ
ไม่มีไข่มุกอ่ะ
โอเคครับพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจก็จะลงคลิปเรื่อยๆครับ ใน บ่ได้คิดบ่ออกก็ลบ่ได้ลงครับผมก็พยายามคิด
โอ้กระโดดลง
ซุมื้อแหละครับว่าสิลงหยังแหน่มื้อนี้ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ